อาบน้ำแบบนี้สบายมากเกินไป ทำสปาน้ำพุร้อนที่บ้าน อ่างอาบน้ำพับได้รุ่นอัปเกรด สบายกว่าน้ำพุร้อน อ่างอาบน้ำพับได้ หนาหก ชั้น น้ำไม่เย็นหลัง สามสิบ นาที ความจุสูง ใช้ได้ผู้ใหญ่สองคนไม่พลุกพล่าน ติดตั้งง่าย พับเก็บได้ ไม่ใช้พื้นที่ ใช้ได้ทั้งปี สนุกกับการอาบน้ำที่บ้าน ทั้งอาบน้ำแบบไม่ต้องติดตั้ง ความจุขนาดใหญ่นั่งได้สองคนโดยไม่มีปัญหาใดๆ วัสดุเก็บความร้อนให้ความอบอุ่นได้นาน สาม ชั่วโมง พับเก็บได้หลังการใช้งานไม่กินพื้นที่ ไม่มีอ่างอาบน้ำที่บ้านแต่คุณสามารถอาบน้ำได้อย่างสบาย อาบน้ำอบซาวน่าการใช้งานสองอย่าง อ่างอาบน้ำส่วนตัวอัปเกรดใหม่เอี่ยม ตัวยึดรับน้ำหนักแบบหนามั่นคงมาก ฉนวนหนาและป้องกันการรั่วไหลก็อุ่นใจมากขึ้น ทารกสามารถอาบน้ำที่บ้านได้ ขับเหงื่อขับสารพิษเสริมความงามนอนหลับสบายคลายความเมื่อยล้า ห้องอาบน้ำส่วนตัวที่บ้าน ผิวชุ่มชื้น สามารถติดตั้งได้ภายใน สาม นาทีและมีความเสถียรและไม่พลิกคว่ำ อัปเกรดเพื่อเพิ่มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางผู้ชายที่แข็งแรงหนัก สามร้อย ปอนด์สามารถอาบน้ำได้อย่างง่ายดาย ต้องการพื้นที่เพียงหนึ่งตรมสามารถพับเก็บได้เพื่อประหยัดพื้นที่ สามารถอบไอน้ำและอาบน้ำได้